สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP พิเศษนะครับ มาพูดถึงเรื่องแนวทางลาวพัฒนาพรุ่งนี้กันนะครับ พรุ่งนี้หลังจากที่พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ ให้โชค3ตัวมา2งวดติดนะครับ นะงวดก่อน401นะครับงวดก่อน401นะครับแล้วก็มางวด ที่ผ่านมาใน932เข้าตรงๆนะครับก็มีหลายๆท่านนะครับ สอบถามมานะครับ สำหรับงวดประจำวันที่ 28 ก็คือพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเชฟก็จะทำพิธีแก้บนนะครับ มีหลายๆท่านถามหลังบ้านมานะครับว่าอยากจะฝากแก้บนพรุ่งนี้นะครับ หรือว่าให้แนวทางพรุ่งนี้ต่อนะครับ พรุ่งนี้อย่างที่บอกนะครับช่วงนี้เลขธูปเก่าแตก มา2งวดติด งวดก่อนเลขธูปเก่าก็401นะครับแล้วก็มางวดล่าสุด932นะครับ ถ้าพรุ่งนี้จะตาม มีหลายคนได้จากชุดนี้นะครับก็คือ933ก็เป็น932นะครับ ถ้าพรุ่งนี้จะตามก็ยังตามต่อได้นะครับ ตามต่อได้แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะจุดใหม่แต่ว่าจะเป็นพรุ่งนี้เลยนะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับ ฝาก นะครับ ฝากถามมานะครับว่าอยากจะแก้บนกับปู่นะครับเอาตามนี้เลยนะครับ นะเดี๋ยวเชฟก็จะเช็ครายชื่อให้นะครับ แล้วก็จะแจ้งรายชื่อมาเมื่อเช้ามีคุณมยุรีนะครับ นะแจ้งแก้บนปู่มานะครับ นะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เลย นะครับอันนี้ก็คือที่จะฝากแก้บนนะครับฝากแก้บนปู่นะครับ แล้วก็ ถ้าใครจะตามต่อนะครับนี่นะครับ6336 6339เนี่ย นะหรือว่าจะ99 68ก็ได้นะ6839ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ เพราะว่ามันเข้า2งวดแล้ว3หลับ3ตัวเลขธูปเก่านะครับ งวดก่อนก็401นะครับงวดล่าสุดนี้ถ้า ไล่จากล่างขึ้นบนนี่ก็932เข้าเต็มๆเลย นะครับ932เข้าเต็มๆเลยเข้าตรงๆด้วยนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ก็อาจจะมี9336หรือว่า6339หรือว่า638 683นะครับ นะครับก็มาแจ้งข่าวเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนท่านไหนที่ อยากจะ แก้บนนะครับก็พรุ่งนี้เลยนะครับพรุ่งนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เลยนะครับนี่นะครับตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เอาละครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราตามต่อนะครับพ่อปู่ศรีสุโธ นะครับ